วิธีทำหน้าเมอแรงค์จ้ะมี น้ำตาล100กรัม ไข่ขาว2ฟองจ้ะ แยกไข่ขาวกับไข่แดงจ้ะ แล้วก็จะ ใช้เครื่องตีจ้ะ ถ้าใช้มือก็เหนื่อยหน่อยจ้ะ ได้แล้วจ้ะ เทไม่หก เทไม่หก เสร็จแล้วหน้าเมอแรงค์เรา เดี๋ยวเอาไปใส่ขนมเค้กจ้ะใส่หน้าขนมเค้กเลยจ้ะ ใส่หน้าเมอแรงค์เราเลยจ้ะ หน้าเมอแรงค์ที่เราทำจ้ะเดี๋ยวว่าไปอบแล้วก็จะสวยจ้ะ20 นาทีจ้ะ หน้าเมอแรงค์เราก็เสร็จแล้วจ้ะ หอม ลองทำดูจ้ะง่ายๆหนึ่งเนาะขนมเค้กหน้าเมอแรงค์จ้ะ